ขึ้นที่หัวมันเหมือนตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาเอาบอกอุ้ยมันเป็นอะไรแล้วก็เป็นร้อนทั้งตัวเหมือนจะเป็นไข้บอกเลยยิ่งนอนยิ่งปวดยิ่งไอยิ่งมาแรงยิ่งลุมเลยค่ะคืนนั้นรู้ผลออกมาติดโควิดสามีก็ติดใช้อยู่มันมี3ตัวนี้หลายคนก็ทักทายถามไถ่เข้ามาว่าออยเป็นอะไรทำไมเงียบหายไปนานจังทำไมไม่เห็นออกมาไลฟ์สดวันนี้ออกมาหน้าจออยากจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์จริงจากชีวิตจริง วันนั้นได้รับเหมาการทำความสะอาดบ้านหลังหนึ่งมาที่เขาขายแล้วไม่มีใครอยู่แล้วเข้าไปดูแลทำความสะอาดหลังจากทำงานวันนั้นเสร็จ <coughs> ออยไม่รู้ออยได้รับเชื้อวันไหนนะเสร็จแล้วในช่วงที่ขับรถกลับบ้านขึ้นที่หัวมันเหมือนตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาเอาบอกอุ้ยมันเป็นอะไรแล้วก็เป็นร้อนทั้งตัวเหมือนจะเป็นไข้บอกเลยพยายามประคองตัวเองขับรถให้ถึงบ้านให้ได้พอมาถึงบ้านปุ๊บเข้าห้องน้ำอาบน้ำสระผมได้รอบเดียวปกติเราจะสระผมเราต้องทำ2รอบใช่ไหมแต่อันนี้รอบเดียวแล้วเดินมาบอกลูกกับสามีว่าวันนี้ฉันแปลกมากฉันเหมือนจะเป็นไข้บางครั้งหนาวมากบางครั้งร้อนมากบอกลูกกับสามีอย่ามาใกล้เพราะรู้สึกแปลกมากฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็เข้าห้องนอนพอนอนเสร็จปุ๊บยิ่งนอนยิ่งปวดยิ่งไอยิ่งมาแรงยิ่งลุมเลยค่ะคืนนั้นก็คิดว่าตัวเองแค่คงไม่มีอะไรมากเสาร์อาทิตย์คงดีขึ้นแต่รู้ไหมว่าเสาร์อาทิตย์ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นวันเสาร์ตื่นมาบอกสามีว่าฉันจะไปตรวจโควิดรู้ผลออกมาติดโควิดสามีก็ติด วันนั้นเราไปตรวจกันโรคนี้ออยบอกเลยว่าไวรัสตัวนี้มันต้องนอนอย่างเดียวแล้วก็รักษาตามอาการสิ่งที่ออยใช้อยู่มันมี3ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็บอกเป็นสมุนไพรไทยไม่ได้ขายของนะที่พูดนี่แต่ออยยกขึ้นมาเผื่อคนที่เขากำลังได้รับเชื้อหรือยังไม่ได้รับเผื่อมันเป็นประโยชน์กับเขา นะคะฟ้าทลายโจรออยกินออยรู้สึกว่าออยโล่งออยดีขึ้นออยเบาขึ้นพาราช่วยในเรื่องปวดหัวส่วนตัวนี้ที่ออยกินมันเป็นสมุนไพรล้วนๆที่ออยได้ศึกษามาว่าเขาช่วยทำให้เซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นออยไม่ขาดเพราะช่วงนั้นคนเราเจ็บป่วยคือช่วงที่เซลล์ในร่างกายอ่อนแอออยต้องเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรงใช่ไหมคะออยก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งในแต่ละวันออยใช้บางที4ครั้ง4หนที่ออยทานตัวนี้คู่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 กันไป จนกระทั่งร่างกายออยดีขึ้น โรงพยาบาลโทรมาบอกว่า คุณออกจากช่วงการติดเชื้อได้แล้วนะ คุณสามารถออกบ้านได้ ไม่แพร่เชื้อให้ใครแล้ว โรงพยาบาลเขาจะนับวันที่เราป่วยไปเรื่อยๆ 14 วัน แล้วก็โทรมาบอก แต่ออยก็ยังไม่ออกไปไหน ขอให้ประสบการณ์ของออยช่วยเป็นกำแพงกั้น รู้แล้วป้องกันอย่างสูงนะคะ ออกบ้าน ระวังตัวอย่างสูง ออยใช้รถประจำตัวนะ ออยไม่ได้นั่งแท็กซี่ ออยไม่ได้นั่งรถเมล์รถบัส ออยยังติดนะคะ เป็นแล้วก็อย่าตกใจนะคะ สู้สู้เหมือนที่ออยสู้ ให้การพักผ่อนเป็นตัวช่วย กินยาตามอาการที่เจอนะคะ ออยทำแบบนั้น ออยกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกความห่วงใยที่ออยได้รับมาในช่วงที่ออยนอนป่วยอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณจริงๆ เป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นมา เราต้องมีชีวิตต่อ เราต้องสู้ได้จริงๆ ขอบคุณนะคะ